เอาละครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Strongest Battlegrounds นะครับวันนี้เราโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โคตรบ้า โอ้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 ย เอาเอา เอาตีเพื่อนตัวเองเฉยอะ ก็นี่แหละครับเอ่อวันนี้เราอยู่กันในเกมเอ่อ Strongest Battlegrounds เซิร์ฟไทยนะครับแต่ว่าแบบ เซิร์ฟไทยค่อนข้างที่จะเลื้อนนะ เนี่ย ไอ้เหี้ยกูเข้ามากูโดนกูโดนลุมแล้วเรียบร้อย สอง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 หนึ่งไม่สองหนึ่งไม่นับนะพี่สองหนึ่งไม่นับนะพี่ โอ้โหยังฮา โอ้โคตรขัดอ่ะโอ้โห โอ้เฮียอะไรวะนี่ดูดิ ดูดิเออคือคนนี้แม่งแบบแม่งร้อนมากเลยครับคือผมไปฆ่าเขาอ่ะแล้วแบบ คือเขาก็เรียกเพื่อนมานะ แล้วแบบ คือแบบเหมือนเขาโกรธอ่ะเหมือนแบบโคตรโมโหอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเพราะว่าแบบเขาค่อนข้างที่จะบ้าเกมพอสมควรเลยนะเขาชื่ออะไรอ่ะเขาชื่อ โฮโฮอ่ะหมื่นคิวเลยนะเว้ยหมื่นคิวอ่ะเรียกเพื่อนมาตีอ่ะ โอ้โหโคตรสุดยอด เนี่ยแหละ Strongest Battlegrounds เซิร์ฟไทยก็มีได้อะไรงี้นะครับ เฮ้ยยัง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 ได้อยู่ยังได้อยู่แต่กูแต่กูแต่กูเชื่อกูตายแน่ เอา เอาเอาไปไหนอะเอาโฮโฮไปไหนแล้ว เอามันไปไหนแล้ว เอาออกเกมแล้วเหรอไม่ดิยังอยู่ในเซิร์ฟอยู่เลย อ๋อสงสัยกระเด็น <laughs> เขาเทศไซตามะ โอ้โห นี่ไงโดนเตะไปดิ อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวแม่งติเพื่อนแม่งแม่งเตะเพื่อนตัวเองเฉย อ้าว เอากูลืมดูเลือดไอ้เหี้ย โอ้โหเอ่อ Roblox อัปเดตใหม่นะครับคือกูไม่รู้ว่ากูไปอัปเดตอะไรแต่แบบ เลือดเนี่ย มันควรจะเป็นด้านขวาแต่มันไปโชว์ที่ด้านซ้ายเฉยเลยแล้วก็เออเด็กขี้แค้นมาอีกแล้วนะครับทุกคน ดูเหมือนว่าเพื่อนเขาไม่ได้เรียกมาด้วยแล้วใครโออมมีแขกไม่ได้รับเชิญนะครับ อืมอ่ะจัดให้ดองนึง โอเค ulti มาแล้ว ตอนนี้ชิริวมันยังไม่มี ulti นะผมก็ ulti ก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยโกงมากแต่ ก็แค่มัน reset ทุก skill ก็ดีหน่อย อ่ะเรียบร้อย เนี่ยเขาเขาเขากลับมาเล่นทัตบากิเหรอ โอ้เชื่อเชื่อหนึ่งกูนะ โอ้แหลกจัด เฮ้ยโอ้โหยังงงอ่ะ ดูทรงมีโอกาสแพ้นะครับเพราะว่าเขาแหลกผมก็ไม่รู้ว่าผมควรจะตียังไงดีแล้วก็มีคนเข้ามายุ่งด้วย ธรรมดาครับเซิร์ฟไทย อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยมีคนช่วยว่ะ มัน <laughs> เขาแหลกอะทุกคน กูก็ไม่รู้เหมือนกันเขายังจะสู้อีกทำไมในเมื่อเขาก็แหลกเขาก็ยังเล่นไม่ได้หรือเขาแค้นผมทำไมหรืออะไรก็ไม่รู้อะ ดูดิเขาโคตรแค้นอะ อ่าโดนบอกคอมโบไปดอกหนึ่ง โอ้โห โอ้สภาพ นี่ครับทุกคน โอ้โหสุดยอด เฮ้ยคนไทยน้ำใจงาม เฮ้ยเชี่ย เออขอบคุณขอบคุณอ่าแล้วกูก็ตายไอ้เชี่ย อ๋ออ๋อ โดน แตก อ่า ไม่มีแล้วตัวคาเซ่นสวย แตก โดนไปดอกหนึ่งอ่ะมิววิ่งให้ ไอ้เหี้ยแม่งแค้นคนเดียวแม่งแค้นแม่งแค้นกูคนเดียวเลย โอ้เด็กแค้นจัด เขาเลือกเอากาโร่มาสู้กับผมแล้วนะ โอ้โห โอ้โอ้โหสภาพไอ้เหี้ย จะสู้จะสู้ไงเนี่ย อ่าวืดไปหนึ่งที อ๋อวืดสองทีอ้าววืดสามที เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โดนลุมก็ไม่เป็นไรนะครับก็แบบก็ออกเกมก็ได้แต่ถ้าเกิดแบบ โอ้โห สภาพนี้ไม่น่าไหวอะ อ่าโดน ฮะ ปาทางขยะทำไมพี่ชาย โดน แตก โอ้สภาพนี้ ตอนนี้นี่ต้องต้องต้องถามคนไทยโอ้โหโอ้โหคนไทยสะบัดแผ่นอะ อะไรของกูเนี่ย เฮ้ยคนไทยสะบัดแผ่น เฮ้ย
มามาอย่าเพิ่งมามามันยังอยู่
อ้าวหนึ่งหนึ่งเฉยอ่าได้ โอ้โห แหลกขนาดหรือว่ากูหรือว่ากูแหลกวะ คนไทยสะบัดแผ่น โอ้โหสะบัดแผ่นจริง
ใช่
ฮะ เมื่อกี้เมื่อกี้ว่ากูว่าไก่อะ โอ้โหแม่งเอ้ยนี่เซิร์ฟไทยจริงปะเนี่ย
ยืนตัดกันได้ไหม
โอ้โหโคตรแหลกเลยพี่ สภาพกูไม่น่าไหวอะ เอื้อล่วง เอาละครับก่อนที่จะจากกันไปวันนี้เราจะมาทำ challenge สนุกสนุกกันดีกว่า ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเล่นไซตามะแล้วเราก็เล็งหาคนที่ดูแบบ ค่อนข้างที่จะน่าหมั่นไส้นะ แต่ก่อนอื่นต้องเก็บ เก็บเกรดก่อน อ่ะกูได้หมดละ ทีนี้แหละไอ้เหี้ยมึงโดนกูไอ้เหี้ย ดูดิไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งชิลเลยอ่ะแม่งแม่งรู้เลยว่าแม่งตัวเองมี ultimate อ่ะ ไอ้เหี้ยเนี่ยใครวะนะ กูไม่ยุ่งนะ กูไม่ยุ่งกับมึงดีกว่า ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยสามไอ้เหี้ยสามคนแม่งลากกู โอฮาเลยอะ โดนไอ้เหี้ยออกเซิร์ฟ ไอ้ไอ้เหี้ยออกเซิร์ฟไปดิไอ้เหี้ย เรียบร้อยออกเซิร์ฟไปแล้ว โอ้ย อ่ะสำหรับวันนี้เออ Strongest Battlegrounds ก็มีเท่านี้นะครับวันนี้ก็มาเล่นให้ท่านผู้ชมฟังให้หายคิดถึงเฉยๆเอาละครับเจอกันครับคลิปหน้าบ๊ายบาย อื้อ